สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามากินเมนู เมนูที่คนอั่น คนชัยภูมิเอามาฝากเนาะค่ะเนาะแต่เพิ่นกินบ่เป็นแม่เพิ่นเฮ็ดมาฝาก เพิ่นจะเอิ้นว่าเหมี่ยงตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ก็ลักษณะก็เหมือน ก็เหมือนแจ่วปลาแดกบอง แต่ว่ามีปลาแดกน้อยเดียว แล้วก็ใส่ตะไคร้ หลายๆเนาะค่ะ ตะไคร้มาซอยๆหั่นๆ มันสิลักษณะคล้ายๆรสชาติก็คล้ายๆปลาแจ่วบอง เพราะว่าสังเกตเห็นก็สิมีบักเขือเทศ เพิ่นเฮ็ดมาฝากลูกสาว ลูกสาวกินบ่เป็น ก็เลยเอามาให้เอื้อยกิน อันนี้บักขามเทศ บักขามเทศอ่อน มันสิ บักขามเทศเอามากินเป็นเมี่ยง เมี่ยงบ่แม่นเมี่ยงคำแบบว่า เมี่ยงเป็นคำๆอันนั้นเด้เมี่ยงในที่นี้ก็คือว่า อันเนี้ยมันจะฝาดๆรสชาติฝาดเล็กน้อย เอามาคุย แล้วก็กินจั่งซี้ล่ะ มันคุยยาก เอาช้อน แล้วก็ตักเอา อืม โอ๊ยเหี่ยใส่เครื่องปิ้น บักขามเทศถ้ามันอ่อนอีหลีน่ะ อ่อนอีหลีที่ว่าในมันยังบ่แก่ มันสามารถกินได้เบิดเปลือกเลยค่ะ อันนี้ มันเริ่มจากในแก่แล้วก็เลยแกะกินแต่เนื้อ คันในมันแก่ เห็นบ่ ในตรงเนี้ยก็สิเริ่มเป็นสีดำ เอานวลมันมากิน คันถ้ามันบ่แก่มันอ่อนๆ มันจะเป็นเนื้อแปะๆอยู่ กินได้เบิดเลยเด้อค่ะ คุยกินจั่งซี้เลย อืม เหมี่ยงตะไคร้ว่าซั้นว่า ก็หัวแต่เคยกินคือกัน ก็ อืมสำหรับคนมักปลาแดกก็แซ่บดีนะคะ บ่อยากกินในมันขิว กินได้เบิดเปลือก อืม แซ่บ